แบบไหนก็ตาย ถ้าจิตตรงนี้ เป็นพี่เลี้ยงที่ดี คือความซื่อสัตย์สุจริตและศีลตัวนี้สมบูรณ์แบบแล้ว จะตายแบบไหนก็ตาย อืม เป็นสุขโต ท่านจึงว่าอริยสาวก นั้นนั้นแหละย่อมได้รับความอุ่นใจ จิตไม่มีเวร จิตไม่มีความเบียดเบียน จิตหาความสมองไม่ได้ จิตหมดจด นั้นนั่นแหละสันทิฏฐิโกชัดเจนแจ่มแจ้งภายในตัวเอง ถึงกาลนั้นควรแม้ร่างกายจะแตกตายไป ชีวิตหมดไป เราก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์นั่น ไม่ต้องไปเสียเงินสักสลึง ไม่เอา เงินนี่เป็นเครื่องประดับ ถ้าตัวนี้ดีเงินก็ตามมา แม้หลวงปู่มั่นนั้นว่า ได้สมบัติทั้งปวงไม่ประเสริฐเท่าได้ตน เพราะตัวตนเป็นบ่อเกิดแห่งสมบัติทั้งปวงนั่น แล้วก็จำว่าหลวงปู่มั่นท่านว่า ห่างๆแล้วเอามาพูดทีหนึ่ง แหมท่านพูดนี่ การบำรุงรักษา สิ่งใดๆในโลกฮะ การบำรุงรักษาตนคือใจ เป็นเยี่ยมนั่น จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ ท่านบอกว่าควรบำรุงรักษาด้วยดี ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจแล้วคือเห็นธรรม รู้ใจตนแล้วคือรู้ธรรมทั้งมวล ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพานนั้น ใจนี้แลฟังดูสิ เป็นสมบัติอันล้ำค่า จึงไม่ควรอย่างยิ่งที่จะมองข้ามไป คนพลาดใจคือไม่สนใจ ปฏิบัติต่อใจดวงวิเศษในล้างนี้ แม้จะเกิดสักร้อยชาติพันชาติ ก็คือผู้เกิดผิดพลาดนั่นเอง นะ เมื่อทราบแล้วว่าใจเป็นสิ่งประเสริฐในตัวเรา จึงไม่ควรให้พลาดที่รู้ๆจะเสียใจภายหลัง เห็นว่าความเสียใจทำนองนี้อย่าให้เกิดได้ มนุษย์ เป็นชาติที่ฉลาดในโลก แต่อย่าให้เรา ที่เป็นมนุษย์ทั้งคน โง่เต็มตัว และจะเลวเต็มทน หาความสุขไม่เจอ นะ เราต้องการของดี คนดีจะต้องฝึก ฝึกจนดี อะไรอะไรก็ต้องฝึกทางนั้น ฝึกงานฝึกตน ฝึกสัตว์ ฝึกคน นั่น นอกจากคนตายแล้วหมดการฝึก คำว่าดีจะเป็นสมบัติของผู้ฝึกดีแล้วแน่นอนนะ บรรดาผู้มีบุญมีคุณทั้งหลายไปฝึกซะ ใจตัวนี้มันดื้อมันด้าน ฝึกด้วยความสะอาดซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อหน้าที่การงานไปตามของฆราวาส ทุกคนต่างคนต่างฝึกเลย รับรอง เราก็จะคิดเอาก็ได้เป็นโลกสวรรค์ไม่มีเรื่อง มนุษย์มีความสุขไปทั้งไหนมีแต่ความ ให้อภัยเป็นเองในจิตตรงนี้ถ้ามี ความศีลห้าสมบูรณ์อย่างนี้เป็นหมดการให้อภัยกัน นั่นแหละพอตัวนี้ดีแล้วสมบัติก็ตามมาหลวงปู่มั่นยังว่า เพราะบวชตนเป็นบ่เกิดตัวนี้ดีแล้วสมบัติตามมาจิตก็ดี รูปร่างก็ดีทุกอย่างสติปัญญาก็ดีมูลเหตุตัวนี้ดีๆเกิดภพใดชาติใด เด่นขึ้นเด่นขึ้นเด่นขึ้นไม่มีถอยหลัง นี่ท่านว่าเนี่ยทำท่านพระพุทธเจ้าสอนโลกจากนั้นก็หลวงปู่มั่นนั่นก็มาสอน เราก็จำเอานะ อันหนึ่ง ท่านว่าคนเราทุกคนฟังดูสิเราก็จำเอามันถึงใจ ใหญ่แต่กาย ใหญ่แต่ ชาติ ใหญ่แต่ชื่อ ใหญ่แต่ยศ ใหญ่แต่ความสำคัญตน แต่ความรู้ความฉลาดเท่านั้น ที่จะทำตนให้ร่มเย็นเป็นสุข ทางกายและใจโดยถูกทาง ตลอดจนทำผู้อื่นให้รับความร่มเย็นเป็นสุขด้วย นั้นไม่ค่อยเจริญเติบโตด้วย ไม่สนใจบำรุงให้ใหญ่โตด้วย คนเราจึงเกิดความเดือดร้อนกันอยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่เรียกเพศวัย ชาติชั้นวรรณะอะไรเลยน่า